สวัสดีครับ มินามีเรื่องเล่าในวันนี้จะพูดถึงเรื่องพระนางจามเทวีเป็นชาวละโวนะครับ มาเมืองลพบุรีอดไม่ได้ที่จะนึกถึงชาวเมืองลพบุรีท่านหนึ่ง ใครหรือครับ ท่านเป็นผู้หญิงที่เก่งและก็เป็นผู้ที่มีความสามารถแห่งเมืองละโว แต่ท่านไปปกครองเมืองหริภุญชัย หรือที่รู้จักกันดีในนามในปัจจุบันว่าเมืองลำพูน พอพูดถึงเมืองหริภุญชัยเนี่ยทุกคนก็จะรู้ทันทีว่าต้องเป็นพระนางจามเทวีนะครับ เรื่องราวของพระนางจามเทวีที่เชื่อมโยงระหว่างเมืองละโวกับเมืองหริภุญชัยนั้นก็น่าสนใจนะครับ มาลองติดตามดู พงศาวดารโยนกได้กล่าวได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระนางจามเทวี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของเจ้าเมืองละโว และได้ไปครองเมืองหริภุญชัย โดยมีเรื่องราวดังนี้นะครับราวๆปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย มีนครใหญ่ทางภาคเหนือชื่อว่านครหริภุญชัย ซึ่งสร้างโดยฤาษีวาสุเทพนะครับ ต่อมาเนี่ยนครแห่งนี้หรือเมืองแห่งนี้นั้นก็ขาดเจ้าเมืองปกครอง บรรดาอามาตย์และฤาษีได้ปรึกษาหารือกันว่าจะหาผู้ใดมาเป็นเจ้าผู้ครองเมืองดีนะครับ ทุกคนต่างทราบดีว่าพระเจ้ากรุงละโวนั้นเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และทรงทศพิธราชธรรม พระองค์มีพระราชธิดาผู้มีสติปัญญา มีความสามารถฉลาดและมีมารยาท อีกทั้งมีน้ำพระทัยโอบอ้อมอารี มีความเหมาะสมที่จะมาปกครองเมืองหริภุญชัยได้ พระราชธิดาพวกนั้นคือพระนางจามเทวี หลังจากที่ได้ปรึกษากันแล้วเนี่ย บรรดาอำมาตย์และฤาษีจึงได้แต่งตั้งให้อำมาตย์คนหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าอติคุยะอำมาตย์ ก็เป็นคณะทูตเดินทางไปเชิญพระนางจามเทวีที่นครละโว ให้พระนางเนี่ยมาครองเมืองหริภุญชัย คณะทูตเดินทางมาไปที่เมืองละโวนะครับ โดยล่องมาตามลำน้ำปิงหรือพิง จนกระทั่งมาถึงเมืองละโว และคณะทูตได้เข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงละโว ทูลข้อความแสดงความประสงค์ให้พระองค์ทรงทราบ พระเจ้ากรุงละโวนั้นได้ตรัสถามพระราชธิดาคือพระนางจามเทวีว่ายินดีจะขึ้นไปครองเมืองหริภุญชัยหรือไม่ พระนางจามเทวีกราบทูลว่าพระนางน่ะไม่ขัดข้องเลยยินดีนะครับ ในช่วงเวลานั้นน่ะตรงกับปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยหก พระนางจามเทวีทรงเตรียมตัวออกเดินทางจากเมืองลพบุรีไปยังเมืองหริภุญชัย พระนางได้ขอให้พระราชบิดาจัดเตรียมผู้คนและสิ่งของต่างๆ เพื่อนำไปยังเมืองหริภุญชัย ผู้คนและสิ่งของเหล่านั้นมีอะไรบ้างครับ ก็มีพระพุทธนะพระพุทธรูปพระธรรม และก็พระมหาเถระผู้ทรงไตรปิฎกห้าร้อยรูปก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยรวมทั้งพราหมณาจารย์โหราราชบัณฑิตอีกห้าร้อยคนแพทย์ห้าร้อยคนนะครับและช่างต่างๆอย่างละห้าร้อยคน เศรษฐีข้าบดีอีกพวกละห้าร้อยคน รวมทั้งพลทหารจำนวนมากด้วยทั้งนี้เนี่ยพระนางจามาเทวีจะได้นำผู้คนและสิ่งของเหล่านี้ไปพัฒนาเมืองหริภุญชัยให้มีความเจริญก้าวหน้า กล่าวกันว่าขณะเดินทางนั้นพระนางจามาเทวี พระองค์ทรงครรภ์อยู่แล้วสามเดือนเมื่อเดินทางมาถึงเมืองลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยได้เจ็ดวัน พระนางก็ทรงคลอดพระกุมารเป็นฝาแฝดชายนะครับ แฝดองค์พี่นั้นมีพระนามว่า มหันตยศกุมารส่วนแฝดองค์น้องมีพระนามว่าอนันตยศกุมาร ราชสกุลจามเทวีวงศ์เนี่ยประมาณห้าสิบพระองค์ได้ครองราชสมบัติที่เมืองหริภุญชัยสืบเนื่องต่อกันมาราวหนึ่งหกร้อยห้าสิบปี นับได้ว่าเมืองละโว้และเมืองหริภุญชัยนั้นมีความเชื่อมโยงแนบสนิทกัน แม้ว่าต่อมาเมืองละโว้จะได้ถูกปกครองโดยขอม และกลายเป็นคู่สงครามกับเมืองหริภุญชัย แต่สายสัมพันธ์อันเกิดจากพระนางจามเทวี มิได้เลือนหายไปเลยนะครับ